กลับมาช่วงนี้นะคะฮวงจุ้ยเบญจธาตุช่วงสองค่ะเป็นช่วงที่อาจารย์สุรัตพงศ์นะคะได้ลงพื้นที่ไปปรับฮวงจุ้ยไปปรับไปแก้ไปเพิ่มเติมให้บ้านนั้นน่าอยู่ดียิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะคะก็อาจารย์จะพาไปที่จังหวัดระยองเลย
ครับครับ
ลูกค้าอาจารย์อยู่ทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับ
บางทีอาจารย์ก็ไปเหนืออีสานไปใต้ก็ไป
ครับ อีสานกำลังจะให้อาจารย์ไปนะครับที่อุดรและก็สกลนคร
ตะวันออกก็ไป อืม อืม
กำลังรอจังหวะอยู่นะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ ถ้าจะเพิ่มเติมให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนอกสถานที่นะคะก็โทรมาได้นะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด หรือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 นี่จดไว้ข้างฝาบ้านได้เลยนะคะ บางคนบอกว่าโอ๊ยจดไม่ทันนะคะอ่าอันนี้ก็บอกช้าๆชัดๆกันเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์จะพาไปดูเป็นบ้านทาวน์โฮมเหรออาจารย์
ครับ ครับ
เป็นทาวน์โฮมที่จังหวัดระยอง
ครับครับ
นะคะ
ลองดูนะครับ
ลักษณะ ได้ค่ะลักษณะเห็นบอกว่าชั้นชั้นล่างเนี่ยนะคะข้างหลังบ้านเนี่ยดูเหมือนจะทึบไปสักนิดนึงอ๋อแบบว่าไม่ค่อยโปร่งแล้วก็ไม่มีอากาศเข้า
เนี่ยนะครับ บางอาจารย์เนี่ยชอบบอกว่าหลังบ้านต้องทึบเหมือนภูเขาเรียบร้อยเลยนะครับ
อืม อืม อืม
หลังบ้านมั่นคงก็จริงอยู่
ค่ะ
นะครับหลังบ้านมีความมั่นคงแต่ไม่ใช่ไปปิดหมด
ค่ะ
จุดไหนเป็นมีความมั่นคงคุณต้องรู้ว่าจุดไหนนะครับ
ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดู
ครับ
สกู๊ปชิ้นนี้กันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อาจารย์อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับในหมู่บ้านเดอะดีไซน์นะครับซึ่งเป็นบ้านลูกค้าอาจารย์ นะครับเป็นลักษณะของทาวน์โฮม หลังบ้านของอาคารนี้อยู่ทิศใต้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดองศา ซึ่งเป็นองศาที่ดีนะครับเวลาองศาที่ดีแล้วเนี่ยเปิดประตูเข้าไปนะครับขอให้เจอสิ่งที่เป็นมงคลก่อนไม่ให้กระจกนะครับถ้าเจอกระจกคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับรายละเอียดมีเสียอะไรบ้างเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมานะครับ ทิศใต้นะฮะหน้าทิศเหนือเป็นทิศที่ดีหลังหนึ่งนะครับทิศใต้กับตรงๆนะ นะครับขอให้มีน้ำไม่ให้มีน้ำอยู่หน้าบ้านคุณก็แล้วกันนะครับนะครับ สูงโปร่งก็ถือว่าดีแล้ว เข้ามาแล้วเจอ สิ่งที่เป็นโชคลาภก็คือรูป หลวงปู่ใช่ไหม
ครับ หลวงปู่โตครับ
อ่าหลวงปู่โตดีอยู่แล้วแต่บังเอิญทำไมต้องมีกระจกด้วย อันนั้นเป็นห้องน้ำหรือเปล่าข้างหลังเป็นห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะเป็นครัว
เป็น หมายถึงบล็อกแก้วเนี่ยเหรอ
บล็อกแก้ว
เป็นครัวครับ
เป็นครัวเอาแสงจากทางด้านนี้ นะครับของคุณนี่ตันหมดเลยสิ
ครับ
ไม่ดี
ไม่ดี
ตันอย่างนี้ไม่ดีนะครับอากาศต้องเข้าจากทิศใต้ก่อน ของคุณปิดหมดเลยอากาศไม่เข้าเลย ต้องให้อากาศเข้าทางทิศใต้
แล้วถ้าเกิดมีช่องนี้หน่อยเนี่ยไม่
ไม่พอไม่พอ นิดเดียวเนี่ยคือกระแสอากาศ เราจะไม่ต้องใช้กระแสอากาศก็คือโชคลาภ ในเมื่อคุณปิดหมดเลยเนี่ยอากาศเข้า
อ๋อเป็นโชคลาภ
อากาศเข้าจากทิศใต้ปีหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด เดือน คุณเล่นปิดซะหมดเนี่ย ไม่ดีหาตัวดูดอากาศเข้ามา ทำมันก็ตามแต่อากาศเข้ามาให้ได้ของคุณตรงนี้ต่อเติม ใช่ไหมคุณต่อเติมออกมาใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่
เลยปิดหมดเลย กันเขามองเห็นด้วยใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าไม่ได้
แต่ส่วนมากจะเสียตรงนี้
อ๋อ
ถ้าเขาโล่งๆอยู่นะสามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทได้เข้ามาดีที่สุด แล้วตรงนี้เปิดประตูไว้เพื่อให้อากาศหมุนเวียน
ครับ
อย่าปิดนะครับ อากาศเข้าทางนี้ออกทางหน้าบ้านคุณ อันนี้คือเตาไฟนะครับ
ครับ
หันหน้าไปทางทิศตะวันตกดีดีอยู่แล้ว
อืม
นะแต่บังเอิญไปตรงกับน้ำเข้า ตรงนี้หาสติ๊กเกอร์สีเขียวมากั้นเสีย
อ๋อ ครับ
น้ำกับไฟเข้าไม่ตรงกัน
สติ๊กเกอร์สีเขียวมากั้นไว้
อ่าแก้เสีย ใช้สติ๊กเกอร์สีเขียวก็แล้วกัน
แต่แต่ว่าไม่จำเป็นต้องให้มันทึบเลยนะครับ
ทึบก็ดีกว่าโปร่ง เพราะจะกั้นเตาไฟเผาเนี่ย
ครับ
ความหมายเตาไฟเตาไฟคือโชคลาภ มาเจอน้ำน้ำมาดับไฟเสีย หาอะไรกั้นหน่อย รูป รูปรูปรูปหลวง พระพุทธจันโต นะครับ ทำใหม่
ทำไม
ให้เด่นตรงนี้ต้องให้เด่นเด่น พุทธจันโตกับพ่อเราห้าก็ได้
ครับ
พุทธจันโตอยู่ฝั่งนี้พ่อเราห้าอยู่ฝั่งนี้ปิดตรงนี้ด้วย
ปิดเลย
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยอย่าให้เห็นเงากระจก
ครับ
นะถ้าเป็นกระจกเงาเสร็จเลยไม่ดี
อ๋อ
ยิ่งถ้าทางสามแพร่งด้วยกระจกเงาเป็นตัวเก็บภาพ ข้างหน้ามีอะไรก็เก็บเข้ามาดีเสียเก็บมาหมดไม่ดีนะครับถ้าเจอสั่งทำสามสามแพร่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนในบ้านจะเกิดอันตรายขึ้นเจ็บป่วยอุบัติเหตุเกิดขึ้น ต้องเป็นกระจกแบบไม่ไม่ไม่เก็บไม่เก็บภาพ
อ๋อครับ
แล้วกระจกมีแบบไม่เก็บภาพนะเก็บภาพไม่ค่อยดี ที่อาจารย์แก้คือเน้นตรงอากาศต้องเข้า
ครับ
นะครับไปที่ไหนก็ตามแต่เข้ามาแล้วเย็นสบายอากาศถ่ายเทดี
อืม
เลยไม่เปิดแอร์
ครับ
นะฮะถือว่าดีไว้ก่อน
ตู้เย็นตั้งอยู่ตรงนี้
เอ่
ได้ไหมครับ
อ ตั้งหน้าประตูห้องน้ำเนี่ยบางคนก็ถือไว้ตรงนี้ดีกว่า
เอาย้ายไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ
ใช่ครับ ประตูห้องน้ำถือว่าจุดไม่ดี อัปมงคลนะครับแต่ถ้าไม่ถือนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าถือเราไว้ตรงนี้ดีกว่าครับมาอยู่ใต้คานด้วยเห็นไหม
อ๋อ อืม
ความอุดมสมบูรณ์ของเราทางนี้กับปั้นตรงนี้เลย
ครับ
ง่ายกว่านะ
เอาแล้วสมมุติว่าตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วแต่ว่าเว้นที่สักกว้างหน่อยเป็นเป็นเป็นเปลเด็กให้เด็กนอนเล่นอย่างนี้ได้ไหม
ต้องไม่ตรงกับประตูห้องน้ำ
แต่เราหาอะไรมากั้นไปแล้วเอาอย่างนั้น
ได้ ตรงนี้โอถงดีนะฮะไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
คุณเกิดปีหมู
ครับ
ที่ได้ขวบคุณคือทิศตะวันออก
อืมทิศดีคือทิศตะวันออก
ทิศตะวันออกดีนะฮะทิศใต้เป็นรองนะครับแต่ทิศตะวันออกที่คุณตั้งเนี่ยมีห้องส้วมอยู่ข้างบน โถส้วมอยู่เนี่ยห้องส้วมอยู่ตรงไหน
ใช่ตรงนี้ตรงเนี้ยตรงนี้ห้องน้ำเลยครับ
อาหารูปอะไรที่เอาลูกกระต่ายก็ได้
ครับ
สวยๆติดไว้ฝั่งนี้
อืม
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ตรงนี้เอ้ยมันใกล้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 ส้วมไม่เอาใกล้ถังส้วมไม่เอาแถวนี้
ที่ตรงนี้
รูปกระต่ายเหรอครับ
กระต่ายสวยๆนะ ส่งเสริมคุณ แต่ต้องห้ามเด่นกว่าตรงนี้นะให้แขกนั่งได้ที่มาคุยธุรกิจเราก็อยากนั่งใต้ส้วมแต่ถ้ากันหมดเอาถ้าจะกันให้หมดเลยนะเอาแผ่นซีดีหรือกระจกบางๆอ่ะ ตั้งไว้ตรงตรงตั้งตรงกระโถสะท้อนกลับไปเลย เอารูปนี้มาแทนกระต่ายก็ได้
เอาทานกระต่ายได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้เป็นพวก พวก ภาพที่เป็นน้ำทะเลอะไรได้
เอ๊ะถ้าเกิดว่าตรงนี้ตรงนี้ตั้งนาฬิกาได้ไหมครับ
ได้ไม่เป็นไร
เอาแล้วไม่บอกอ๋อได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกจะตั้งแล้วมีเพื่อนบอกว่าตั้งเวลาไว้บนหัวไม่ได้ครับเขาบอกว่าจะไม่เวลา
ได้ไม่เป็นไร ได้ครับ
ได้นะครับ
แต่อย่าตั้งเวลาที่เขาถือก็คือเวลาเดินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าเห็นนาฬิกา ถ้านาฬิกาตายเมื่อไหร่คือคนเขาจะไม่สุขภาพไม่ค่อยดีเขาถืออย่างนั้น เข้ามาเย็นสบายถือว่าดี ถ้าเข้ามาร้อนร้อนไม่ดี
ครับ
นี่คุณไม่ได้เปิดแอร์เลย
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้พัดลม
ถือว่าดี
ค่ะอ่านี่ก็เป็นลักษณะบ้านนะคะที่อาจารย์พาไปดูนะคะก็อย่างที่เห็นค่ะหลายจุดก็เห็นภาพชัดเหมือนกันนะคะว่าด้านล่างนั้นเนี่ยนะคะจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันทึบแทบจะไม่มีอากาศ
ครับ ครับ
เข้าออกเลยนะคะไม่ดีแน่นอน
ครับ ทึบอย่างนี้ไม่ได้
อืม
นะบางอาจารย์บอกหลังต้องมั่นคงต้องทึบทึบตรงนี้ไม่ได้นะฮะต้องทึบที่อื่น
ค่ะ อืม
บางทีเขาไม่รู้ความหมาย
อืม
ซึ่งบอกหลังบ้านทึบเองแบบนี้เสียเลยนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าบ้านส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยทาวน์โฮมหรือเป็นอาคารที่ข้างหลังเนี่ยมันมันติดมันไม่สามารถที่จะมีระมีช่องระบายอากาศได้
ครับ ครับ
มันแก้ได้ไหมอาจารย์
เราจะยกหลังคาขึ้นมาสูงหน่อย
อ่า
บางทีหลังคามันชนกันใช่ไหมฮะตัวต่อเติมอ่ะ
อ่า ค่ะ
นะฮะที่มีที่เป็นชั้นเดียวชั้นลอยที่เป็นครัวเนี่ยนี่นะครับเราจะยกสูงขึ้นมาหน่อยเพื่ออากาศจากด้านนี้เข้ามาก็ได้
อืม อื ม
ทำยังไงก็ตามแต่อากาศต้องเข้าให้ได้
น่านะคะต้องหาช่องทาง
ครับ
นะคะอ่าคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะจริงๆแล้วเดี๋ยวบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วยังมีชั้นบนอีกนะคะแสงเป็นยังไงทิศทางการตกแต่งบ้านนะคะเสริมดวงชะตาเสริมโชคลาภอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าอาทิตย์หน้ามีต่อนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะใครที่อยากจะเพิ่มเติมหรือว่าปรึกษากับอาจารย์เรื่องของฮวงจุ้ยนะคะดูนอกสถานที่นะคะก็สามารถติดต่อได้
ครับ ครับ ช่วงหน้าใช่ครับ
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ ครับ